ก็เมร์แล้วๆเมื่อกี้นี้ก็เลยเห็นหลานยางดอกแก๊กแก๊กแก๊กอยู่ก็เลยจับมาถ่ายคลิปนะเม่อนี้อันเอาใบนอกบอันี่นะบอล สบายดีเนาะวันนี้กลับมาพบพอฟะฟะ่อกับสาวเมกี้คือเก่าวันนี้เมย์เพิ่นกลับมามาพักลงตลาดนัดมอื่นบอกอ่าแต่ว่าเ <c oughs> สียงก็เสียงแหวมแน่เพราะว่าเป็นไข่เป็นไขส่สบายเนาะแม่สบายดีกล้องเลยแม่สบายดีดยสบายดีเนาะไข่มาเป็นยั่บ้างมาอันอันทัก เสียงกาหายๆนะทุกคนเยเสียงกาสีลอยละการนะแมอนี่อันเอาใบนอกบ่อนี่นะบ่มัดเลยที่เหาทุกคนในครั้งแรกของสาวเมกี้ที่มัดพักค่ะนอนง่ายสุดน่อีงนนี่บอกเนามัดอ้าว่ มันละพันจีบบอมันจะมาชุกเลยมาพูดกันว่ามันค่อมันี้นมาการชีว่าวรือชีวิตแห่งเหตดนี่แหละเรียงการสืบเลิศชมมาชมเห็นี่คนเหนมาถึนาหน่อยเนาะ mặt thân chị quá mặt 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 ม,มันนี่คือใหญ่มันนี่คือน้อยแท้แ่ะอ้ะาวใคขาดได้มาแต้ก็เท่าเดี่ยเอากับบทบทอันว่าขัดกันเนาะบางทีแบบผู้มานำลำหลังขาดได้มัตรน้อยๆอ <c ười> ยากจะได้จะมาลำหลังดิได้จะม,มได้มัตใหญ่ที่ป้อนฮะไปอยู่ ไปยูไปไปยูไปยูยังทันได้ไปมาทักดูม่มาทักของขายก่อน <c oughs> อะไรแหมอื่นเจ้ากับมาจะเศร้ามาขายบอกเออด้ใส่บาทนนนเนาะเท่ากับว่าสิไปย,ยินกะ คำ่เาเมื่อเท่ากัไป่ได้นาะเพราว่าจังหวบไป่มจัมือมือคนึ่งเนาะโอ้ยบวปได้เนาะเม่มันมานี้ก็ได้นไม่เนาะเออังนั่นนะนั่นก็ได้เลยตั้งใจก็ ขามาซื้อก่อนกะได้หลายขายมาซื้อลำหลังกะได้มาดน้อยไม่ได้ขายส่งมาขายเป็นเป็นมัดแบบได้ว่าขายส่งนนั่เลยด้วยแล้ว,ลว,วแต่ไาซื้อแบบไดนก็ขายอย่านั้นซนะื้อส่งกันขายส่งซื้อย่อยขายย่อยซื้อ แล้วพี่น้องเออมอมีเงินใส่เงินสใส่เงินเฉยเห็ดผักเห็เงียบแต้านหนองขอมา่เาดนเฮากับสาบ้านเฮานี่แ่ละบ้าน,น,าน,น,านเฮากับสัมบ้านเฮานี่ละ

มันมันแบบว่ามันเป็นตัวที่แบบเน้นมันเป็นเทียวเองเน้นเน้นตะเข้าแบบนี้ทำงานทั้งมากกับภาคอันนี้ไนีมันมันขมบ่ไม่ได้ขมไม่ได้ขมอ่าไม่ได้ขมไม่ได้ยังหันใจมันมันเป็นเพศทรงแก่เออมันมันเป็นเพศแต่มันเป็นใช่ใช่ป่ะมวดของมันเนาะเป็นทรงของมันว่ามันสีเป็นทรงคือสีขมแต่ที่จริงก็บม่ได้ขมขมไม่ยังหยังแค่สมอยยิ่งมองโด่งเด่นลูกไม่งัวเบ้อกินหัวไะ

นี่แนี่เขาติดันใส่กล่องน่ะที่มาเห็ดโซกล้องนั่นี่เห็ดโซ่กล้องไหนมาขาอก่องมาที่งามมเออแล้วมึงนึกมมีคลิปนงอันนี้มันอยู่เหมือนกันอยู่รูคเพียนี้น่มันอยู่รค่แแ่ที่

Bên những thầy chịu về cái này. làm chiếc. thầy chiếc. đi chiếc. Tao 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 này Tao chiếc. Tao ยาเขาไปว่ากันหลายนิดนึงก็่าชินอเหมือนเดิม nè, mấy mấy số con nè, cần bộ này mấy số con này cam này mấy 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 hãy mấy <laughs> พี่ไปบอกเมย์ต๊วพิษใา้กอนเลยมันมันเข่าเสียงของสวลามมัจ้ะนกินกินต่อกัไหมอื น้อยฮู <neuro speaking> ้โรมอเนาะงเห็ดไปแห้งน้อยไปน้อยไปอดีเห็ดไปเห็ดมากปนหน้อยเห็ดเขาหน่อยเขาเนี่ยสชีได้ขายบอนขายต้นกินบุฟเฟ่ตเนาะรังเร็กเลยขายต้นกินเนพี่น้องเอ้ย เลยมัดพักนำเม,มเพราะว่าเเคยได้มาาัดะเขือตกเกานี่น้อยพูดปอืมด้เนาะอ่นนอยหนดอานน่อกหน้อยพดจังได้นั้นได้เมยมันตุ้ยดิเนี่ยมั <laughs> น,น่อยพูดิือน้ำนักมันขื้นอีกค่ะ

มันเป็นดอกอักถ้าจริงมันก็หอมนี่เนาะมเนาะอตนมเาะเพิ่มใส่ตัวป็นใบเข้าไปนะอืมมัเลือกใส่ได้หเพราะว่าคันน่าทีใส่แต่ตัวเป็นดอกมันกะเขาจ้ากรไปหย้อซื้อเนาะมันบบมีใบน้าใส่น้ำดิัีเทานเป็นสามิกกีกับยเบซื้อกันที่นองเพราะว่าต like ัวหนึ่งมอนใบไลาแบบ ตัวหนึ่งแบบมิตรดอกับเมื่อกับสีใส่โดอกันทีมันก็นหอมอยู่แต่ว่ามีความขัดในใจเขาคือเขาเป็นคนซื้อกตัวเป็นคนขายเขากลัวอ,อ,อยากขายเพื่อ,อนน่ะงานมัน็ท่านบุญน่ะเงินแล้วทอานี้งานแท้งานแท้งอ่าโดกมาผสมอ่พาพระอิตูนอันขันคือนั่นกะ

tâm hư ừ. vai đi ừ. ta kim không có có nó sẽ không bị bắt đầu đi chứ C

นี่้ออะพี่บอเม้เนาแล้วนเาอกามันนาเอมาบอรฮะกีดีรจับนเากรือคือมากินงเลยเขาตื่นมาเป็นไข่แบบนี้ือแบบเนีกยแนวหยดสดเนวห้อนว่ะเลยซือคือมากินงแบบไรจิ๋งพกั มันเอ่ออะไรวะเกิมันห่าเหื่อยมาจากอันแต่อรันมาเยือนเมากัดซื้อไปซื้อมากินมันแบบว่ามันเจ็บกินเนี่ยนห่อนนะนะเมื่อยกินเนี่ยนห่อนแล้วกินข้าวแล้วก็มากินยาเลยกินยาแล้วก็เข้าไปนอนเจ้าก็ว่ามาเอาผักมามาผักซอย กินกะชุบบอกินสมไลที่ทั้งมบม่วงทั้งแบบแนวกินทองไมเมนี่น่อยพนร่มมีนั่นนะตั้งหน่อยคัยไงก็มัดไปนั่นแหะ เนอะมันสิบุคคกันไปกันมันก็เลือกอันนึงก็หนึ่งเมันนึงตื่นเมือไหระยันบุคคอันนี้หลยเลยหน่อยก็ตื่นให้เข้าดูตื่มเลยรุดหน่อยมันหาร้อยมันหาร้อยกีดหารอยบาทนี่ว่าสิพอสิได้เงินหลายเลยมีหารอยกีดถ้าจังหวะวันนึงอุ้ยเนี่ยมนนอนไหมบุกเลย

ติดตลแล้วจ้ะ้ได้ขายู่บ่น่ติดตรได้เนาะได้ขายได้ขายดีบ่เมอได้เขาก็ใสซอันนงยังี้แล้วก็ชิดหน้าใส่มันบ่แม่รือแล้วไซส์แบบไงแลชิดแบออกไซส์ัก อันนี้พออ่อละบตวนันะบท l ลอานพักเอัก,กน้อนะกีคลาจก็รับคาย <c oughs> ค่ะสวัสดีเนาะเมื่อนี้เลยว่าพมอพ่อก็สามแม็กกี้ชาแนลคือเกาพี่น้องเลยมื่อนี้พาหลานหลานชายหลานชายมาอันไอ้นี่ มาออกคลิปน้ำเนอะเพราะว่าเพิ่นอยู่เพื่อนเหมืนอนเพิ่นทันแน่นอนสามิก้กับมาดภาคกับเม่แล้วๆออมื่อกี้นี่ก็เลยเห็นหลานยางดองแกแกะแกะแกะยื่ก็เลยจับมาถ่ายคลิปน้ำใส่อันกล้ามใหญ่อะมาโชว์ดูมาโชว์กำด้อามาโชว์เลยโชว์โฮเมฟินโนพวกนี้กล้ามใหญ่นะเนนนสียงกระซิประมาณนี้เนาะทุกคนเสียงกระซิแห่เพราะว่าสามิกี้เป็นไข่ ตั้งแต่มือว่านี่แล้วเป็นไขตเอยงแต่มือว่านี่แล้วก็กินยาไปแล้วแล้วกะ็มันี่ก็เพื่อก็ิ่มออกเพราะว่ามันแบบกินยาเข้าไปแล้วเพื่อมันก็ซีซีอาสีออกมากหลทุกคน,นแต่ตอนนี้ก็เริ่มห่อนเริ่มยังแล้วก็บสามิกก็ไม่ได้ไปใส่เพราะว่าเป็นไข้นอนตื่นมากก็คืออยากกินแนวฮ้อน,อนทุกคนเนแล้วกะ็ไปตื่นมากก็หาลา oh นะ่เห็นเนาะเพราะว่าลานเปเฮีนยนแล้วก็ ตอนตอนวินบอกขึ้นมานะขึ้นมาเห็นสาวนอนอยู่เป็นวะอือโอย้ยโอย้ยโอ้ยยังปังโอ้ยยังวะโอย้โอยอย่อาอา่าสาวมิกกี้เองก็นอนแล้วก็ลานก็นขึ้นมาแต่ห้องเฮียนแล้วก็พึ้น่าว่าเห็นสาวนอนอยู่ขึ้น่าแต่วาบาได้ปุ๊บ <kanske S 2> ขึ้น่าสินะาสาวาามิกกี้ก็ตื่นมาก็ไป,ไปหาเพื่อนแล้วก็ขี่รถลงไปในห้องเฮียนแต่วันนี่ไปเห็น พอดีเพิ่นกลาลังยางขึ้นมาเอื้อกับมาแต่เอาล้านนะกะถามหาล้านลานอีกคนหนึ่งล้านนะกะคือคนนีล้ลูกสาวของสาวนาลีแต่ว่าน,นี่กะหาล้านมเห็นนะสาววิกกี้ก็ลงไปขี่รถล,ลงไปตามแต่ว่าพอดีเพิ่นยางขึ้นมาพอดีเลยเนาะกระางเมื่อนเดียวก็กระางมาทังเนีไงกะกระทางกันอยากใส่มักทัวเนาะอันนี้ค่ะเตะบ่เตะเตะก็ใส่ได้เนาะเตะก็ใส่ไปได้ อโชว์กล้ามหนูเม่แล้วโว์ให้พ่ยมไปพี่น้องเบิ่งนะไปไปโชว์กล้ามมึงดูก้ามใหญ่นะโซ่หนูเม่โชว์กล้ามมึงดู่อสิไปอ็นอ่าสาวเมกกี้ก็สิขอจบคลิปแล้วเนาะเพราะว่าหลานก็สิไปบุญกับแม่กับเอื้อยส่วนสาวเมกกี้ก็นอนอยู่เฮือนเป็นไข่พี่น้องเอ้ยไปใส่บ่ได้นหมู่เมื่อยแต่ก็เสียงก็เป็นจังซี่แหละว่ามื้ออื่นสิไปหาหมอว่ะแต่กะอ่า ยังบ่ฮู้ว่าสิไปไหวบ่แต่ก็คือสิไหวอยู่แหละเสียงก็สิประมาณนี้เอามาจบคลิปเด้อเด้ออ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น,อน้องเด้ออ่ะเว้าเด้อว่า,าดังสบายดีโดยเนาะกัสามีกี้ก็ขอกล่าวเข้ามาสบายด,สายดีสบายดีพี่น,อน้องเอ้ยเอาบ๊ายบายกล้องเด้อเออ